419 ธรรมเหล่าใดประกอบเข้ากันได้กับสัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ อนัญญตัญญัสสามีตินทรีย์ อัญญินทรีย์ อัญญาตาวินทรีย์ อวิชชา สังขารเพราะอวิชชาเป็นปัจจัย ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุสอง สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะ10 ธาตุ16 420 ธรรมเหล่าใดประกอบเข้ากันได้กับวิญญาณเพราะสังขารเป็นปัจจัย ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์สาม อายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่ง สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์สอง อายตนะ11 ธาตุ17 421 ธรรมเหล่าใดประกอบเข้ากันได้กับผัสสะเพราะสลายตนะเป็นปัจจัย ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุแปด สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะ10 ธาตุ10 422 ธรรมเหล่าใดประกอบเข้ากันได้กับเวทนาเพราะผัสสะเป็นปัจจัย ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์สาม อายตนะสอง ธาตุแปด สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์สอง อายตนะ10 ธาตุ10 423 ธรรมเหล่าใดประกอบเข้ากันได้กับตัณหาเพราะเวทนาเป็นปัจจัย อุปาทานเพราะตัณหาเป็นปัจจัย กรรมภพ ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุสอง สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะ10 ธาตุ16 424 ธรรมเหล่าใดประกอบเข้ากันได้กับโสกะ ทุกข์ โทมนัส ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์สาม อายตนะสอง ธาตุสอง สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์สอง อายตนะ10 ธาตุ16